ประจำเดือนไม่มาเกิดจากอะไรได้บ้าง ประจำเดือนไม่มาต้องทำอย่างไร หนึ่ง การตั้งครรภ์ หากประจำเดือนไม่เคยขาดมาก่อน ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีการตั้งครรภ์ เพราะเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุด สอง ความเครียด ความเครียดส่งผลให้เกิดความผิดปกติของประจำเดือน บางครั้งที่เราเครียดมากๆ ร่างกายของเราจะผลิตฮอร์โมน จี เอ็น อาร์ เอช หรือฮอร์โมนโกนาโดโทรปินลดลง จึงไม่สามารถเกิดการตกไข่ตามรอบของประจำเดือน บางทีอาจขาดหายไปทีละหลายเดือนก็ได้ สาม ใช้ยาคุมกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นแบบกินหรือแบบฉีด เพราะยากลุ่มนี้ส่งผลโดยตรงต่อฮอร์โมนเพศหญิง โดยเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน การรับประทานยาคุมกำเนิดเป็นเวลานาน อาจส่งผลให้ประจำเดือนขาดได้ สี่ เป็นโรคบางอย่าง เช่น ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ จะกระทบต่อการผลิตฮอร์โมน จี เอ็น อาร์ เอช ซึ่งทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติ ภาวะ พี ซี โอ เอส หรือถุงน้ำรังไข่ จะทำให้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ สองถึงสาม เดือน เป็นประจำเดือนครั้งหนึ่ง ห้า นาฬิกาชีวิตเปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำงานเป็นกะ โดยการเปลี่ยนแปลงจากกลางวันเป็นกลางคืนบ่อยๆ อาจพบรอบเดือนเปลี่ยนแปลงได้ หก โรคอ้วน โรคอ้วนส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ประจำเดือนขาดไปทีละหลายเดือน เช่นเดียวกับความเครียดครับ เจ็ด เข้าสู่วัยทอง เมื่อเริ่มอายุ สี่สิบ ปีเป็นต้นไป ผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่วัยทอง อาจพบว่าผู้หญิงมีประจำเดือนสีจางลง หรือว่าเข้มขึ้น ประจำเดือนมาบ่อยขึ้น บางทีก็ทิ้งช่วงไปนาน แปด การทำเคมีบำบัด การทำเคมีบำบัดในการรักษามะเร็งทุกชนิด จะไปทำลายรังไข่ ทำให้รังไข่ไม่สามารถสร้างฮอร์โมนได้ จึงไม่มีประจำเดือน หากประจำเดือนไม่มาโดยไม่ทราบสาเหตุ ต้องทำอย่างไร ตรวจว่ามีการตั้งครรภ์หรือไม่ ตรวจการตั้งครรภ์โดยใช้ที่ตรวจครรภ์ หากผลตรวจไม่ชัดเจนให้รออีกหนึ่งสัปดาห์แล้วตรวจซ้ำ แนะนำให้เก็บปัสสาวะตอนเช้าดีที่สุด เพราะระดับฮอร์โมน เอช ซี จี จะสูงสุดในตอนเช้า หากผลตรวจยังเหมือนเดิม ควรไปพบแพทย์ เพื่อหาสาเหตุที่ประจำเดือนไม่มา เพราะความผิดปกติไม่ใช่เรื่องเล่นๆ หากรู้เร็วจะได้แก้ไขทันเวลา